เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ราคาถูกด้วยครับ ถูกกว่ามอไซค์อีกนะครับ คันนี้ 24,500 บาทเท่านั้นเอง Nissan Sunny B14 นะครับ เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ด้วย สุดจะคุ้มครับ ถูกมากๆเลย รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ แต่เคยติดแก๊สครับ ถอดออกแล้ว ปัจจุบันเป็นน้ำมันล้วน เครื่องยังดีครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้เข้าครบ เข้าได้เลย ไม่ต้องรอครับ เอาไปขี่ใช้งานกันได้เลย สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ กับราคา 24,500 บาทครับ คันนี้ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ติดตามกดถูกใจให้ด้วย อันก็มีตำหนิบ้างครับ ก็คือสีไม่ค่อยสวยครับ สีมีลอกบ้างครับ ตามรูปนี่ครับ ด้านหลังนะครับ กระจกด้านหลังด้านบนนะครับ สีตามนี้เลย โดยรวมแล้วก็โอเคคุ้มค่า แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าใช้งานไม่ได้1บาน นอกนั้นก็ใช้ได้ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ โช้คสตั๊บปรับเกลียวทั้ง4ต้น พร้อมแม็ก TE 37ด้วยนะครับ ขอบ 15 ครับหล่อๆเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ มีติแค่สีไม่ค่อยสวยเท่านั้นเอง นอกนั้นเอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆพิกัดดูรถอยู่โพธารามราชบุรีครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ห้องโดยสารยังสะอาดอยู่เลยนะครับ กับราคานี้ คุ้มมากๆครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามเรื่องสีครับไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านครับเกียร์ออโต้ด้วย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ